หยุด
Mega.
ครับสำหรับการใช้งาน Tap to Read ก็เหมือนว่าจะมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเราเนี่ยทำไว้หลายหลายคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำให้ได้ชมได้ฟังกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ไม่รู้จะเข้าใจกันได้หรือเปล่า แต่มันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ แต่ว่าต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับลำดับแรกเลยคือ เราเนี่ยจะต้องนำเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะต้องการใช้งานเนี่ย ไปลงทะเบียนที่ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่ ซึ่งก็ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ รหัสสมาชิกอะไรก็ว่าไป โทรไปตามเบอร์ที่เรารู้ๆกันนั่นแหละครับ จากนั้นก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็มาลงชื่อเข้าสู่ระบบใน Tap to Read นี้นะครับ ถ้าเราไม่มีการลงชื่อ เอ้ยไม่มีการลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนเนี่ย มันสามารถลงเอาเบอร์อะไรลงชื่อไปก็ได้นะครับ ซึ่งผมลองแล้วนะครับ เบอร์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็ลง ลงชื่อ แล้วก็ใส่ โอ ที พี มันจะส่ง โอ ที พี มาเหมือนกัน มันก็ลงชื่อเข้าไปได้นะครับ แต่ว่า หลังจากที่เราจะเข้าไปอ่านหนังสือเนี่ย มันจะอ่านหนังสือไม่ได้นะครับ มันจะบอกว่าหนังสือถูกระงับ สงวนไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการลงชื่อเข้าใช้กันนะครับ ไม่รู้จะพอเข้าใจกันหรือเปล่า ผมจะทำแบบวิธีบ้านๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เทคนิคการกรอก โอ ที พี อะไรทั้งนั้น ก็คือจำแล้วก็เอามาใส่เอา เบื้องต้นก็เปิดแอป Tap to Read ก่อนนะครับ ไหนวะ
Edge. Add voice. Tab.
สอง
Read.
นี่นะครับ เปิดเข้าไป
Tab.
สอง
Read.
เข้าสู่ระบบเบอร์โทรศัพท์ช่องแก้ไข
อ่า มันก็จะเข้ามาสู่ตรงการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ มันก็จะบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ช่องแก้ไขก็ น่าจะฟังกันเข้าใจอยู่ตรงนี้ไม่ยากไม่เย็น ก็ตามตามทำตามไกด์นี่แหละครับ ก็แตะสองครั้งเข้าไปที่ช่องนี้เลย มันอยู่ตรงช่องอยู่แล้ว
กำลังแสดงแป้นพิมพ์โทรศัพท์
Tab.
สอง
Read.
ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์
อันนี้ของผมมันจะมีการบันทึก อ่า user กับ password ไว้ใน Google ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ หลายๆคนถ้าไม่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ลง เบอร์โทรศัพท์ไปตามปกติ ผมก็จะใส่เบอร์ไปครับ
ศูนย์ คำแนะนำสำหรับการ สาม
Tab.
คำแนะนำสำหรับการป้อนเจ็ด หนึ่งกำลังแก้ไข ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ถึงความยาวสูงสุดแล้ว
อันนี้ก็เป็นผมใส่เบอร์ไปแล้วนะครับ ก็เป็นเบอร์เดิมเบอร์เดียวเบอร์เที่ยวแล้วก็เบอร์จริงอะไรก็ว่าไปเบอร์ผมไม่ต้องสงวนนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ เบอร์นี้ก็ไปลงทะเบียนที่สมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเราไม่ต้องไปนะครับ เราโทรไปก็ได้ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ แล้วก็ เตรียมรหัสสมาชิกให้เรียบร้อย อะไรก็ว่าไป รหัสบัตรคนพิการน่าจะ ใช้ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วก็มากรอกตรงนี้นะครับ ผมกรอกแล้ว แล้วก็กดที่ปัดไปหาปัดขวานะครับ
เข้าสู่ระบบปุ่ม
เข้าสู่ระบบปุ่มตรงนี้นะครับ แตะสองครั้งเข้าไปเลย
เข้าสู่ระบบย้อนกลับปุ่ม
จากนั้นก็รอ โอ ที พี ครับ แป๊บ มาแล้วนะครับ ก็จะมีรหัส โอ ที พี อยู่ข้างบนนี่ครับ แตะบ้านบนบน
ทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วปุ่ม
นี่นะครับ
ข้อความ ทำเครื่องหมายลบข้อความ
มันหายไปแล้วเห็นไหมครับ มันหายไปแล้ว ไม่ใช่เห็นสิ มันจะหายไปแล้ว ถ้าเราทำรายการไม่ทัน แต่จริงๆ ตามที่เพื่อนสมาชิกทำคลิปเอาไว้นะ มันจะมีการ เทคนิคการ กรอก โอ ที พี อยู่ คือคัดลอก โอ ที พี อยู่ ถ้าไม่ถนัดก็เนี่ยครับ วิธีวิธี basic basic ก็ตามนี้ครับ ผมก็จะลากการแจ้งเตือนลงมา
หน้าต่างแจ้งเตือน ขยายแล้ว
Facebook, Facebook.
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขยายแล้วยุบแล้ว
แล้วก็หาข้อความครับ
สอง
Read.
ข้อความขณะนี้
นี่นะครับ เข้าไปในข้อความเลยนะครับ
ยุบแล้ว ข้อความ ข้อความ ช่องแก้ไข
ก็เอาข้อความข้างล่างสุดนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อความ โอ ที พี อันล่าสุด อันนี้นะครับ ถ้าคนตาดีก็ไม่มีแล้วอะไรมากมายครับ ก็แค่อ่านมองครับ ส่องแบบนี้ก็อ่าน แต่พวกเรานี่ตาบาบาก็มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ก็
O T P.
หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่
นี่นะครับโอทีพี
Reference code, N B T I D this will be
หกแสนนี่ก็ต้องจำครับ
อักขระ อุพิมพ์อุดอุดทวัดหกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ นะครับ เนี่ยก็ผมก็คือ หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสี่ ต้องจำให้ได้นะครับ
ถ้าเริ่มต้น
หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสี่ ผมก็มากรอก เดี๋ยวออกมาจากข้อความก่อน
แก้ไข เข้าสู่ระบบ ย้อนกลับปุ่ม ช่องแก้ไข กำลังแสดงแผ่นพิมพ์หมายเลขต้นรหัสอัตโนมัติต้นรหัสอัตโนมัติจากข้อความ
นี่นะครับ จริงๆ ถ้าคนตาดีก็จะเห็นนะครับ หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสี่ แต่ผมก็จะกรอกเนาะ บางทีเราไม่ บางคนก็ไม่แบบไม่ถนัดในการเนี่ย จริง
ต้นรหัสอัตโนมัติต้นรหัสอัตโนมัติจาก
เนี่ย
ต้นรหัสอัตโนมัติต้นรหัสอัตโนมัติจากข้อความ
มันมันมันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะกรอกนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูข้อความมาแล้วคือ หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสี่
หกกำลังแก้ไขเจ็ด หนึ่ง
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 หก
หก สี่
สี่ถึงความยาวสูงสุดแล้ว
มันก็จะเด้ง
เชื่อมระบบกับบัญชีอื่นเพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไป
ผ่าน หน้าจอเมื่อกี้เข้ามาเลยนะครับ ก็คือเป็นการทำรายการถัดไปก็คือเราจะต้องการเชื่อมต่อกับบัญชีอื่นไหม เพื่อความสะดวกในการลงชื่อเข้าใช้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะมีการเชื่อมผ่าน Facebook แล้วก็อีเมล ก็ถ้าไม่เชื่อมก็ผ่านได้เลยครับ ผมก็กดที่ผ่านก่อนแล้วกัน
เข้าสู่ระบบด้วย Facebook ปุ่ม
เนี่ยมันจะมีแบบนี้นะครับ
เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลปุ่ม
ก็ว่าไปเดี๋ยวผมกดผ่านก็แล้วกัน
ข้ามขั้นตอนนี้ปุ่ม
ผมข้ามนะครับ
ชั้นหนังสือหนังสือที่ดาวน์โหลดและนำเข้า
ก็เนี่ยครับ มันก็จะเข้าสู่ระบบแบบง่ายๆครับ ง่ายดาย ถ้าเราทำขั้นตอนถูกก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ คือการ access นี่เขาก็ทำออกมาได้ ก็ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ กรอก โอ ที พี หรือ ปุ่มอะไรต่างๆ ช่องอะไรต่างๆ มันก็สามารถที่อ่านได้ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอันที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น Android นะครับ เดี๋ยวผมลองอ่านดูสักหน่อย
ท่อนสมุด
Tab.
ก็นี่ครับอ่านได้
ท่อนสมุดเลือกแล้วรายการที่คุณเคยอ่านรายการหนังสือเข้าใหม่
เข้าใหม่ เข้าใหม่
ย้อนกลับภาษาเยอรมันเบื้องต้นการเข้าให้ถึงสิทธิภาษาเยอรมันภาษาการเข้ารู้จัก
อันไหนดีวะ
ย้อนเวลาขึ้นเป็นออง
นี่ก็ได้
รายละเอียดย้อนกลับอ่านหนังสือออนไลน์
ก็เนี่ยครับ อ่านได้
รายละเอียด
รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผม
ย้อนเวลาขึ้นเป็นอองภาคสองเล่มหก
ย้อนเวลาขึ้นเป็นอองภาคสองเล่มหกบทประพันธ์ของเยี่ยกวนนอนพรัตน์เรียบเรียง ได้มาตรฐานสากลกับหนังสือ
นี่นะครับมันก็อ่านได้ตามปกติ
ไอเอส บี เอ็น เก้าเจ็ดแปด
เลือกแล้วหยุดชั่วหนังสือย้อนเวลาขึ้น
เวอร์ชันนี้ไม่มี
ต้นสมุดรายการหนังสือเข้าใหม่
เดี๋ยวออกก่อน
ชั้นหนังสือ หน้าสองจากสี่การตั้งค่า
เวอร์ชันนี้จะไม่มีการกระตุกแล้วนะครับ ถึงมีก็มีน้อยมาก แล้วก็ ข้อสังเกตอย่างอื่นก็คือหลังจากที่เราอ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีการเงียบ ซึ่งถ้าเราไปจัดการในส่วนของแบตเตอรี่มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ก็คือทำให้มันใช้พลังงานได้อย่างเต็มที่คือ ไม่ถูกจำกัดเอาไว้มันก็สามารถที่จะทำงานได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนการดาวน์โหลดหนังสือผมก็ลองดูก็ ถ้าใช้ Wi-Fi ก็ ดาวน์โหลดได้ในความเร็วที่ ระดับหนึ่งครับขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับความขนาดของหนังสือครับ ถ้าไฟล์ใหญ่ก็อาจจะช้านิดนึง แต่อาจจะไม่เต็มความเร็ว Wi-Fi ของเรานะครับ เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับทางเซิร์ฟเวอร์ของระบบด้วยเนาะ ว่าจะปล่อยมาเท่าไหร่หรือมีเท่าไหร่อะไรก็ว่าไป ก็ ลองทำตามนี้ดูครับ เดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้ยังไงค่อยมาว่ากันใหม่ อันนี้เป็นวิธีแบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรทั้งนั้น โอเค ลองดูครับ